อาจารย์นักดนตรีเรานะคะ สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ เดินทางตรงมาจากอุดรธานี สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านอาจารย์นักดนตรีนะคะ เดี๋ยวพระเอกพระจิเซ็กซ่าพี่น้อง เหมือนผอมลงหรือว่าเสื้อตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยไม่แต่ตอนนี้เรากินอาหารคลีน เพราะว่า
ลดน้ำหนัก
ไม่แต่มีนัดเตะบอล
ทำอย่างอีกบะนี่
เตะบอลเตะบอล
พระเอกจะอ่ามีอะไรนะ
มีเตะบอลครับ
มีเตะบอลนี่มีเตะบอลแล้วเพิ่นกำลังลดหุ่นแบบคลีนคลีนหุ่นแล้ว
แต่ยังกินตุ้ยตุ้ย
<laughs> แต่ที่ตัวเนี้ยเพิ่นอดเข่าแรงแม่พี่น้อง
แต่เมื่อกี้กำลังนอน
เดี๋ยวจะไปดูหนังพระเอกอยู่นะคะ
อย่ากระพริบตานะ
เห็นเขารีวิวมาอยู่นะในในในเพจน่ะ
สนุกสนุกครับฮาแม่ยิ่งช็อตพี่หม่ำนี่ฮามากเลย
ใช่หัวล้อมาก
มันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะเสียน้ำตาด้วยก็ได้ขนาดผมไปเล่นเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเรื่องจะออกมาประมาณนี้นะเพราะว่าเราไปรับเชิญแบบบางบางตอน
นี่
แล้วถ่ายไว้นานถ่ายไว้นานมากด้วยก่อนบวชอ่ะ
บู ก็อ่าออกโรงแล้วนะคะทุกโรงภาพยนตร์นะคะรีบไปดูกันนะจ๊ะ
มากรักมากมากมาก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเช็คซาวน์นะคะ อย่าง วันที่สามวันที่สามมีศรีราชา
มีงานอยู่สามสิบ
วันที่สามสี่ไม่มี
สามที่ไหน
ศรีราชาจ้ะ
คนมัน
ชลบุรี
การหมอลำ
อะไรนะ
หมอลำ คือคือแบบนี้หรือว่าอะไร
แบบนี้แหละ
อ๋อคือ
รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ใช่ ส่งให้ผมหน่อยนะครับ คิดแต่ว่าคนในใจเจ้าของ ก็ว่าคนนั้นอ๋อมันต้องเข้าก่อนห้องหนึ่งปะ คิดตัวคนนั้นในใจตอนโซโล่ใช่ไหม หนึ่งสองสามโอเคมาลองดู แต่ว่าคนนั้นในใจเจ้าของน้ำจอกออกมาต้องท่อนงั้นเอางี้ว่ะอาจารย์ส่งให้ผมเลยพอรัวพอพอลงมาใช่ไหม คิดแต่ว่าเอาโอเค คิดแต่ว่าคนนั้นในใจเจ้าของน้ำจอกน้ำสองเป็นอะไรได้ไงจี เอง แค่เดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานก็ต้องมานั่งไหวเขา เก็บเอาไปเพ้อใจฝันพัฒนา เหมือนหัวใจ ได้ที่ดีเขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายจะคอยน้ำห้องไห้ น้ำตาไหลปานฟ้า ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าตามมาหาที่เป็นคนหักอยากแต่ในฝันโจ เอางี้หน่อยครับ งั้นพอผมถึงเท่านี้ใช่ไหม เอาเป็นประมาณว่า เออ เอออะไรมันนั่นนะเหมือนหัวใจ เป็นจังได้ที่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายจะคอยนั่งห้องไห้
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเพจหรือว่าทักเพจนี้ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
น้ำตา ปานฟ้า ว่าจูจีนี่เป็นคนเอาไหม ตาฟ้า
ถนนคนเดินของดี
หู
พี่มนราชนะคะ
อ่าลงแป๊บหนึ่งฟ้าหู อ่าใช่แล้วก็ไอ้เป็นคนแค่ตั้งแต่หยุดหยุดวางเลยนะครับหยุดห้องโอเคครับ อ่าโอเคครับจำอีกหนึ่งรอบหนึ่ง ตัวคนนั้นในใจเจ้าของน้ำจอกน้ำสองต้องเป็นลายได้ไงดีคิดไปเองแค่เดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสาย ตาหวานหวานก็ต้องมาทำกับเขา เอาไปแพ้ไปฟังธรรมดา ยืดหัวใจ
โอ้ยอ่าหาแบตสำรองให้หน่อย
ในที่ดี
แบตจะหมดแล้ว แบตสำรองอ่าสายชาร์จไอโฟนสิบเอ็ดนะ
ลบ โตจำ เจ้าของหัวใจโอ้ชายเจ้าของในน้ำห้องไห้ น้ำตาไหลปานฟ้าหู ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทักบ่หาที่เป็นคนหักกับเป็นแต่แค่ในฟ้าจบแล้วเอาตาโอ้ทำใจกันลา ตีตำนานหาเขาขาเดียวอยู่เพื่อคือแต่ใจที่เอาใจไปหามันเจ็บเพียงแค่ใจเล็บเขาแต่อยากบ่แลบ่เดียวก็ต้องโทษใจแต่บ่เกี่ยวหาเจ้าของคำดี ว่าที่บ่ คนจังได้ชีวิตดีเขาโตจำเป็นเจ้าของหัวใจโต ใจเจ้าของในน้ำห้องไห้ น้ำตาไหลเปิดฟ้า หู ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทันบ่หาที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่แค่
สั่นบ่
จบแล้ว
สายสั่น
ขอได้ใจนักลาเป็นตำนานหาเขาทางเดียว อยู่ที่คือกันได้เอาใจไปหาเจ็บเพียงแค่ใจเขาก็อยากบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษใครแต่บ่เกี่ยวหาเจ้าของคำดี
โอ้ยพ่อแบ่งแบบหนักพี่น้อง
ว่าที่บ่ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบอที่เป็นใช่ไหมครับ หรือง่ายๆนะว่าจื่อบอแล้วก็สามชาติที่เป็นตึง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 
<laughs> ตอนนี้เป็นการเช็คซาวด์นะครับพี่น้อง
ได้ได้ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบอ หรือ อ๋อว่าจื่อบอว่าจื่อบอ ถามเจ้าของคำเดียว ใช่ไหมครับ อ่ะโอเคอันนั้นโทษท้ายครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ในการอ่านเช็คซาวด์อยู่พี่น้อง
นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทันบ่ เป็นคนแพ้ตั้งแต่แค่ในฝันจบแล้วเอาตาตอนหัวใจของลาเป็นตำนานหาเขา อยู่คือคือแต่แต่ที่เอาใจไปหามันเจ็บเพียงแค่ใจเล็บเขาแต่อยากขอแลบ่เดียวเพราะต้องโทษไทยฉันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบอ ว่าจื่อบอ ว่าจื่อบอ ถาม เจ้าของ โอเคถามเดียวว่าจือบอ อ๋อถามเจ้าของคำเดียว อ่ะแล้วผมส่งนี่เลยนะอ่ะถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบอ โอเคโอเคถามเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกทางก็หาใช่ไหม โอเคครับถามเจ้าของคำเดียว
นี่
โอเคครับพอดีว่าอยู่บ้านแล้วกินเนื้อหมดครับผม
<laughs>
เดี๋ยวล่อทำนองไปด้วยโอเคมา เอาท่อนสุดท้ายนะครับ
ในช่วงซ้อมนะคะ
คนแพ้ตั้งแต่บอกก็หาไปเป็นคนหาตั้งแต่บอกแค่ในฝันจบแล้วเอาอากาศความใจดังกลางเป็นตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่เพียงเพื่อตั้งแต่เดียวใจก็ยังบังเจ็บเพียงผู้ชายเขาก็ยังบ่ยังบ่เดียวก็ต้องโทษ ต้องบอกเดียวหาจุดของคำเดียวโอ้ ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทำบ่หาที่เป็นนักนะกับตกบอกกับแค่ไม่ฟ้าจบแล้วเอาอาสาขอเข้าใจดังกาเป็นตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่จนโอเค โอเคได้ครับ เขาก็ยังบ่ยังบ่เดียวบ่ต้องโทษ
เราจะเริ่มทำการแสดงประมาณสองทุ่มนะคะ
เดียว หาแต่ของคำเดียว
ท่านคะ ไลฟ์กล้องใหญ่นะคะ
โอเคครับ งั้นผมผมจะจบคำว่าถามเจ้าของคำดี ว่าจือบอแล้วก็โซโล่ไปทำของก็ได้ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด รับรับก็ได้ครับถามเจ้าของคำเดียว อ่าหรือว่าเราเข้าเข้าท่อนฮุกกับเข้าตั้งแต่แรกอันไหนอันไหนเมโลดี้มันเมโลดี้มันได้กว่ากันครับ
อาจารย์ดนตรีนะคะ
อ่ะท่อนฮุกดีกว่าเพราะว่าผมว่าเมโลดี้มันส่งมาแล้ว มันคอร์ดเดียวอยู่นะผมว่า ถามเจ้าของคำเดียว ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ว่าจือบอ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ หรือว่าแบบนี้ครับถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ตัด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 
ทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะ
อาจารย์ไล่เข้าคำแพงได้ไหมครับ
อาจารย์
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ
ทีมซาเล้งนะคะ อุดรธานีนะคะ
หรือว่ามันไม่สุด
อาจารย์นักดนตรีสี่ท่านนะคะ
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ
เดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ว่าจือบอ
หน้างานชมฟรีนะคะแต่ว่าก็จะมีโต๊ะลาดเบียร์ใช่ไหมพี่น้องคะจะมีสั่งเบียร์เล็กน้อยนะคะจนสิได้นั่งเก้าอี้สิแม่พี่น้อง
โอเค
รอบนี้ดูได้หนึ่งวันนะคะคือวันนี้วันเดียวนะคะ
หรือว่าเราเราร้องแต่ท่อนแรกได้ครับ จะมาเดียว จะจือบอ ถ้า ว่าจือบอ ว่าจือบอจือบอหัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว โอเค แต่สูงจัดผมไม่ นี่หรอ
ฝนไม่ตกนะคะอากาศปลอดโปร่งนะคะบอสสองคนเก่งมากสู้นะคะเป็นกำลังใจขอบคุณแทนบอสด้วยนะคะ
จือบอ จือบอหัวใจ
สวัสดีคุณนิพาพรเมื่อนี้หนูเสียสิบริอ่านนั่น อันคอมเมนต์ประใดเด้อพี่น้องเด้อคอยปวดตาแห้งคอยไม่เห็นหูตาคอยเบลอ มันมันจ้องหน้าจอแล้วมันวิ่งแหม่มันนี่ ก็เลย ก็เลยบ่ได้ค่อยอ่านมิ่นแม่พี่น้องแม่
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอว่าจือบอว่าจือบอหัวใจถามเจ้าของคำเดียว
ขอโทษด้วยนะคะวันนี้
อ่ะโอเคครับโอเคบ่ายว่า two three ถามเจ้าของคำเดียว หรือว่าถ้าแบบนี้ผมว่าง่ายกว่าไหม ถ้าเราไม่ไม่ย้อนกลับมาเราเราไปตั้งแต่สามชาติถามเจ้าของคำเดียว ให้เป็นคนไอ้ตั้งแต่มันจบแบบสามชาติแล้วก็ไปไอ้นี่เลยดีกว่าเออไปคำแพงดีกว่าผมว่าน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงส่วนผมว่า อ่ะนี่ สมมติว่าเราเราไปสามชาติโอ้โหนี่เป็นคนเพลงแต่
ตอนนี้กำลังเช็คนะคะ ไม่รู้จักกันแบงเพลงเฟซบุ๊กสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ก็หา นี่เป็น ทาง ไปก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลาติดทำงานหาเขาทางเดียวนี่คือคือกันได้ก็คือเอาใจไปหาบังเจเห็นหลายเล็บเขาก็อยากบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ว่าถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ คำเดียว โอเคลงเอาให้ว่าจือบอ อ่ะโอเคแล้วก็เลยไปกำแพงแล้วนะครับ
ช่วยกันแชร์เยอะๆนะคะมีคนเข้าดู ขอบคุณนะคะ
แต่บอกทางก็หานี่เป็นคนหาเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาก่อนหัวใจเดินตาเป็นตำนานหาเขา ที่ซื้อกันได้ก็คือเอาใจไปหาคนเจอเห็นหลายเล็บเขาก็อยากบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ว่าจือบอ ถามเจ้าของคำเดียว
เอาสู่สู่สู่อาจารย์
เป็นทางเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอา หัวใจเลย ติดตำนานหาเขา
มองเจ็บมองสิปลายเล็บ
เล็บหลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ว่าจือบอหัวใจถามเจ้าของคำเจ้าของคำเดียวว่าจือบอโอเค โอเค มาวันนี้แกบ่ได้ใจนะ ดีกว่าผมว่าดีกว่า มันง่ายกว่า ถามว่าเมียว่าจือบอเออถามเจ้าของคำเดียว จือบอหัวใจเจ็บเจ็บเจ็บถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ บอแมนมาวันนี้แกบ่อันนี้ก็คือยาวเลยใช่ไหมบอแมนมาวันอ่ะ ยาว
รีบซื้อ
ได้ก็แค่ในฝัน
ตั๋วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแสดงแล้วอีกสักครู่นะคะ
จบแล้วเอาอาสา ตอนหัว นี้ตำนานหาเขาข้างเดียวเดี๋ยวคุณเป็นตำนานจะเอาใจไปหาบังเจอเพียงที่ไหนได้เขาไปอยากไปแล้วบ่เดียวก็ต้องโทษให้ใจก็เดียวหาเจ้าของคำเดียวว่าที่บ่ ที่บ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว บอกแม่มาวันเล็กแค่บ่ได้ใจนะวันแห่ลงดังถึงชีวิตบ่ได้ แค่ที่ปากได้แค่ที่ปากได้เจ้าก็บ่ตา ของน้องให้ยอมสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสายก็บ่อยากให้ หาเจ้าหลายหาเจ้าหลาย บ่ เป็นใจ ความหัก ที่ต้องการยกหัวใจ เป็นต้องการหาคนเดียว ออกบ่ได้ ไม่คงทำได้แค่รอ จะจะท้อใจเหลือเกินหมดเวลาอยากจะยอมให้หัวใจหัก ฟังได้ฟังฟังหัวใจที่ออกก็ได้แค่กอดตัวเองในยามเหงาเจ้าก็เขาเขาก็เจ้าก็กอลาได้แค่กอดอยู่เพียงกา เบิ่งเขาอย่างผ่านตา บอกแม่มาวันเล็กแค่บ่ได้ใจนะ วันแห่ลงดังถึงจะได้บ่ได้ แค่ที่ปากได้แค่ที่ปากได้เจ้าก็บ่ตา ลำโพงน้องให้ยอมสงสารใจเจ้าของต้องบ่เคยมองอย่างสายก็บ่อยากให้ หักเจ้าหลายหักเจ้าหลาย บ่ รอเจ้าอยู่กัน บอกแมนมาสามชาใช่ไหมเอาโอเคครับบอกแมนมา
คืออ่าพระเอกผู้เสด็จออกเนี่ยแบบ
แค่บ่ได้ใจนะ
เหมือนเหมือนแบบ
วันแห่ลงดังนึงจะได้บ่ได้
ดนตรีเร็วสามชาเร็วอย่างสิแม่พี่น้อง
คิดได้ปานใด คิดได้ปานใดเจ้าก็บ่ตา ลำโพงน้องให้ยาสงสารใจเจ้าของต้องบอกเคยมองอย่างตาก็บ่อยากได้ ให้เจ้าหลายให้เจ้าหลาย บ่ รอเจ้า คำแพ้ เราจะเมกเล่ไปเลยก็ได้นะครับพอจบสองเพลงนี้ก็ครบซ้อนสามสิบเป็นแถวยาวไปเลย ตึ๊ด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 ต่อเลยก็ได้ครับ
ยี่สิบบาทซื้อตั๋วนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ผมได้อยู่แล้ว โอเคครับ ได้ครับ แต่ถ้าสมมติผมไม่ได้ร้องเดี๋ยวผมจะฟรีมันเอง
เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะคะ
แต่ผมจะใช้อิมพอไว้แบบเอ้ยโอเคถ้าถ้ามันไม่ได้แบบร้องคุบคำว่าจือบอตอนหลัง
อ่าโอเคนะคะตอนนี้ทีมไลฟ์ให้นุชลงไลฟ์แล้วนะคะเพราะพสี
โอเคครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้น sound แล้วจ้ะ
พสีเริ่มไลฟ์แล้วพี่น้องแล้วก็จะเริ่ม
เดี๋ยวเขาได้อีกเที่ยวไหมพี่นุช
จะเริ่มทำการแสดงเล่นสองทุ่ม
จะเริ่มอะไรอ่ะ
อีกห้านาที
อีกห้านาที อีกเที่ยวนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวนุชจะลงไลฟ์นะคะเดี๋ยวกล้องใหญ่จะขึ้นนะคะตอนนี้โอเคนะคะฝากกลุ่มปิดด้วยนะคะ
โอเคครับ อีกห้านาทีครับมาครับ